โอ้ย อยู่บ่ล่ะ อยู่บ่ล่ะ โอ้ ดึงดีอยู่เด้อ ปลาหยัง ลุ้นกันพี่น้อง โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย พี่น้อง เอา ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกใหญ่ ดุกใหญ่ ดุกใหญ่ มายามเบ็ดพี่น้อง ยามไปหลายหลังแล้วล่ะ บ่ถืก มื้อหลังนี้ หลังนี้มีปลากินนะพี่น้อง โอ้โห เอาเรื่องอยู่นั่นนะพี่น้อง ได้ปลาเข็งตัวหนึ่งแล้ว โอ้โห มึงเอาปลาหยังพี่น้องกิน บ่นั่น เอา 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 จมบ่ จมบ่ เบิ่งดู เบิ่งดู ใส่เหยื่อขี้ไก่เดือนพี่น้อง เอา เอา ดึงดีอยู่เด้อ ปลาหยัง ลุ้นกันพี่น้อง โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ดุก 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 โอ้ ตัวงามด้วยพี่น้อง โอ้ เหลืองไอ้ไห้ โอ้ ติดตาด้วย โอ้ โอ้ ปลดปลาก่อนเด้อพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาดุกหนึ่ง ปลาเข็งหนึ่งพี่น้อง ปลาดุกตัวงามอยู่ อ่ะ ไปต่อเลย โอ้ย หลังนี้มีบ่ ขึ้นดิ่งแท้ เป็นยังไง อ๋อ บ่มีหยัง ทางน้ำไหลพี่น้อง หลังนี้ คือมนอุ้ยปุ้ยเนาะพี่น้อง มันหยังเนาะเนี่ย อยู่บ่ นี่ล่ะ สัตว์ใส่ป่าหญ้า มุนเลย ลุ้นกันเบิ่งดูพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้ย อยู่บ่ล่ะ อยู่บ่ล่ะ โอ้ ดู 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 ดูมาก ดูมาก ดูมากพี่น้อง ค่อยๆ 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฉียดโลละ บ่โลก็น้อยละพี่น้อง งานนี้ โอ้ย หมานแล้ว หมานแล้ว หมานแล้วพี่น้อง โอ้ มันยังบ่เป็นโลก็น้อยละงานนี้ บักใหญ่เลย กินเหยื่อขี้ไก่เดือนพี่น้อง ปลาค่อ หมานขนาดบาดนี่ โถ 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 พี่น้อง โอ้ย ว่ะ สมพอได้ยินเสียงตีน้ำอยู่ไกลๆ สัตว์สปามุนปุยเลย เกือบโลละตัวนี้พี่น้อง ตัวเดียว เอา ปลดปลาก่อนพี่น้องวันนี้ ใส่ถุงก่อนเด้อ เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย ปลาค่อใหญ่ตัวเดียว เกือบโลละงานนี้ โถโถ หมานแล้วพี่น้อง มื้อนี้เบ็ดใหม่ มากับเบ็ดใหม่ ค่อหนึ่ง ดุกหนึ่ง เข็งหนึ่ง บรรยากาศยามเช้าครับ เช้านี้มายามเบ็ด ใส่ไว้แต่เมื่อคืน เฮ็ดเบ็ดมา 20 หลังพี่น้อง โอ้ คืนนี้หมานได้ปลาค่อใหญ่พร้อม ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาเข็งตัวหนึ่ง เดี๋ยวเช้านี้เราไปลุ้นกันเลยนะ ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง บรรยากาศก็ดีนะครับ เมื่อวานฝนตกน้อยหนึ่ง บ่ตกหลาย น้ำในนาก็ลดแล้ว นี่เป็นรอบที่เอามาใส่ใหม่ เมื่อวานเขาลักไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเบ็ดก่อน ไฮ่นาที่ใส่เบ็ด เป็นแปนนะครับ ติดสระ ทางนี้เป็นสระ หลังนี้เป็นหมกๆ แล้วใส่ต่ำอีก เอ้ย มีหยังอยู่พี่น้อง เงียบ มีหยังเลย ของหยัง เอ้า โอ้ย พี่น้อง เอา ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกใหญ่ ดุกใหญ่ ดุกใหญ่ อุ้ย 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 โอ้ย หมานละเช้านี้ โอ้โห ตัวงามเลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่ด้วย เกือบเท่าแขนกิ้วพุ้นละ โอ้ หมานแต่เช้าเลย เช้านี้ เอา เก็บปลาก่อนพี่น้อง ตัวแรกมาแล้วพี่น้อง หมานเลย โอ้ ปลาดุกใหญ่ ไปต่อครับ ยังเงียบเถอะ โอ้ย บ่มีหยัง อ่อนบ่หล่อน ไปเรื่อย มันมีมุมหน้าดิ โอ้ หล่น เงียบแต่พี่น้อง หล่น บรรยากาศยามเช้าครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น ทางนั้นมีหมอกลำไร โอ้ สวยงามครับ สภาพพื้นที่ครับพี่น้อง ตางพุ้นเป็นป่าอ้อยเป็นห้วย นี่ก็นาเจ้าของ เดี๋ยวส่ำนี้นะครับ ข้างหน้าก็เป็นหมู่บ้าน ข้างหลังเป็นภูเขา ปลาที่ได้นะครับ เช้านี้ก็หลายเติบอยู่นะพี่น้อง เป็นโลพุ้นละ ทั้งปลาลอบพร้อม ปลาลอบก็ได้สามสี่ตัว ปลาเข็ง ปลาหลด ปลาเบ็ดก็ได้ปลาดุก ค่อนข้างใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็รับชมครับ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยครับ คนวังอินดี้ ขอบคุณครับ